นักล่าจ้องมองศัตรูหวั่นไหววิ่งหนีไม่ทัน วันนี้เราคือนักล่าค่าหัว สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ แต่วันนี้ปีเก่าอยู่อีกไม่กี่วันจะปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ มาวันนี้เราไปเล่นเป็นนักล่าค่าหัวกัน เห็นว่าด้านนี้ไม่ใช่ดิ ด้านในเกมเปลี่ยนไปเป็นวันคริสต์มาสด้วยนะ นี่นักล่าเลย มีบัตรอยู่สามใบ รู้สึกว่าช่วงนี้ลงแฝงทุกเกมเลย จัดไป <laughs> เล่นลูกเรือไม่เคยชนะ เล่นแฝงแล้วกันนะ จัดไปทุกคนมา เกมแรกว่าไง หุยนี่ไงทุกคน ด้านหิมะ ใช่ไหมเนี่ยที่เกมอัปเดตนะ เป็นวันคริสต์มาสอะว้าว เปลี่ยนสีไม่ทันด้วย เราจะเป็นนักล่าในด้านหิมะนะ ด้านโรงอาหารใช่ มาครับทุกคนนักล่านะครับ โอ้โห เปิดตัว เปิดตัวอย่างเท่เป็นกับสีม่วงนะ เมื่อกี้ดาวเด่นสีอะไรผมก็ไม่ได้มองด้วย นักล่าล็อกสีขาวปิดไฟเลย เราคอยขาวนะขาวอยู่ไหน ไอ้ขาวมันไปไหนแล้ว อ๋ออยู่ด้านบน ขาวมานี้ เอาปาดผิด ไปปาดส้ม โอเค ชูนิ้วก่อน ชูนิ้วไปก่อนนะ ชูนิ้ว ไอ้ขาวผมผมมองผิดมองไม่เห็นส้ม ขอโทษส้มด้วยนะ อันนี้เป็นพื้นหิมะนะทุกคน เดี๋ยวเรารีวิวไปก่อนเลยแล้วกัน ถ้าเราไปแบบอ่าคิวปิดยิงเรา เยี่ยมไปเลย <laughs> กำจัดทุกคนซะด้วย เราต้องคัดเพื่อนเราออกก่อนไหมอ่ะเปิดไมค์หน่อย
อยู่ห้องไฟวะ
ทำไมหน้าจอไปงี้วะ
เขียวอยู่ห้องไฟมันนานเว้ยมันคนตายน้อยจังวะ
ใช่แล้วคนตุยน้อยจังเลย
หรือว่าผมไปเปิดไฟอ่ะ
เปิดไฟเหรอ
กำลังจะวิ่งไปแก้ตรงออกซิเจนอะ
ดีมาก เออผมอยู่กับสีสีแดงตลอดเวลานะ แดงน่าจะดีอะอยู่กับแดงตลอดเวลา แล้วไอ้แดงก็สแกนตัวไปแล้วด้วยอะผมเชื่อว่ามันสแกนจริงนะสีแดงอะผมเริ่มสงสัยสีเขียวอะว่ามันไม่มีใครปาดเลย สงสัยสีเขียวว่าไม่ทำเฟซอะสีมิ้นท์เป็นฆาตกรเหรอ จริงดิ เราฆ่ามาก่อนแล้วกัน
ไอ้เขียวไอ้เขียวมันอยู่ตรงห้องไฟอ่ะมันเข้าไปทำอะไรไม่รู้ห้องไฟอ่ะไม่รู้มันอะไร
ใช่แล้ว เมื่อกี้ผมจะจัดการสีขาวแล้ว ไปโดนสีส้มผมมองไม่เห็นได้ไง ผมโมแต่แบบโฟกัสลูกศรนะตาลเสียงคุ้นๆ ไม่คุ้นหรอกใช่เลย แซนตาเพชรเอง นี่แซนตาเพชรก็มา เดี๋ยวเราไปจัดการสีเพื่อนเราก่อนนะ ขอโทษเพื่อนด้วยนะ จริงๆเราโบยเพื่อนเราออกก็ได้นะ แต่ไม่อยากโบยอ่ะ เราค่อยจัดการทีหลัง สีเหลืองว่าไง สีเหลืองว่าไงจ๊ะ อย่าไปปาดคิวปิดก็พอเรา พยายามเล็งไว้ดีๆ เพื่อนมันไม่ปิดปฏิกรณ์ปิดอะไรเลย ทำทรงเนียนๆไว้ทุกคน ทำท่าให้มันเนียนไว้ เราวิ่งนะ ว่าไงข่าวว่าไงม่วง เอาจัดการม่วงเลยแล้วกัน ไม่ทันจัดการ ว่าไงครับ มิ้นไปแล้ว มิ้นน่าจะเป็นจอมตะกะไหม
พี่ตะกี้สีชมพูอ่ะปัดตัวนั้นตาเลยผมอยู่ห้องควบคุมหลักอ่ะผมเดินเข้ามาใช่ไหม
โอเค
สีชมพูมันยืนแล้วมันก็ปัดอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
โอเคจ้าเออ แล้วเอ็งไม่ให้สีชมพูกดโหวตละ ไม่ดูสถานการณ์สักหน่อย จริงไหมมันมีหมอมีนักสืบอะถ้าชมพูยิงก็น่าจะให้ชมพูกดโหวตแล้วก็พูดนะ เอ็งรีบไปไหนเขียวหนีต้องต้องต้องทำไอ้นี่หน่อยข่มขู่กันหน่อย
สมหญิงก็เฮียละไอ้สัตว์
เอาเหรอ
เออใครเป็นคนดีมั่งอ่ะเดี๋ยวพิสูจน์บทให้ดูอ่ะเอาไอ้เขียวไปก่อนนะ
ผมดีดิ
ไอ้สีฟ้ามิ้นมันกดสปรินต์มาตรงห้องแอดมินอ่ะตอนแรกไอ้เขียวมันทำทรงจะเชื่อมไอ้เนี่ยต่อต่อสายไฟอ่ะแต่มันต่อแป๊บเดียวอ่ะมันเห็นไอ้ฟ้ามิ้นสปรินต์มาแล้วมันก็กดปาดอ่ะไม่รู้บทอะไรนะ
อ่ะฮะ รู้เรื่อง รู้เรื่อง
นายนายอำเภอก็ไม่น่าใช่นะ
ชมพูมันวิเคราะห์เก่งว่ะ ผมชอบมากเลย เอาไอ้เขียวใช่ไหม มีนาจาปะวะ
ถ้าผมรอดเดี๋ยวผมถอดวิญญาณให้ดูเลยถ้าผมรอดอ่ะจะถอดวิญญาณโชว์เลย
เอาเขียวไป
อ้าวเอาดิเดี๋ยวถ้ารอดนะเดี๋ยวถอดวิญญาณโชว์อ่ะ
รู้เรื่องไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมช่วยถอดให้ พวกผมช่วยถอดวิญญาณให้เลย โอเค ถอดนอกยานนะเขียว
ไม่เอาผมขอรอดก่อนเดี๋ยวถอดให้มาเลยค่ะ รอด
ลาก่อนเขียว เดี๋ยวเราปาดม่วงก็ชนะแล้วทุกคน เอาจริงๆเลย จากการม่วงตัวเดียวนะ ขอโทษด้วยนะเพื่อน มันจำเป็นจริงๆ ต้องรีบปาดหน่อยเดี๋ยวโดนตะกร้ากินนะ แต่ให้เดา เมื่อกี้ตะกร้าน่าจะโดนนายอำเภอยิงหรือเปล่า อันนี้เดาเอานะ เพื่อนไม่ปิดปฏิกรณ์ไม่ปิดอะไรเลย เรากดคำว่าเงินรางวัลมันจะเปลี่ยนเป้าหมายให้เราเองนะ แต่เดี๋ยวค่อยกดแล้วกัน ว่าไง ว่าไงครับว่าไงครับ
โอเค
เป็นคนดีครับ
รู้ใช่ไหมว่าผมเป็น
อะไรนะ
อ่าเออ
เป็นไรนะ โอเค ไม่ทันได้พูดแล้ว <laughs> ขอโทษนะเพื่อน <laughs> ไม่ทันได้พูดก็กด กดหมุดท่อไปก่อน ยา สีม่วงยา ม่วงปาดเราได้แล้วนะทุกคน แต่ม่วงเขาไม่รู้หรือเปล่าวะว่าเราเป็นคิวปิดอะ ขอโทษม่วงด้วยนะ วิ่งไปก่อนแดงว่าไง ไอแดงเนี่ยเพื่อนเรา เมื่อกี้มันฟื้นเปล่าวะ ไม่
<laughs>
ชมพูฟื้น
แหมแหมไอ้ไอ้น้ำตาลกูอุตส่าห์ไว้ใจ
อะไร โหวตชมพูไปเลย
เอาไอ้น้ำตาลไปเอาไอ้น้ำตาลไปหมอชุบผมมานะหมอชุบมานะเมื่อกี้
โหวตชมพูไป ไม่จริงครับ
น้ำตาลมันปาดผมอ่ะ
<laughs> มันฟื้นไวจังวะ
ผมอุตส่าห์ใช้ skill กับมันอ่ะผมอุตส่าห์ถอดร่างให้มันดูอ่ะแม่งฆ่าผมเลย skill แม่งโคตรนานด้วยเอาน้ำตาลไปเดี๋ยวผมก็โดนดาว
ไม่จริงครับ เอาไงดี
ห้องเก็บอาวุธเออก็เห็นสีน้ำตาลอยู่แล้วชมพูไปไปถอดร่างตอนไหนอ่ะ
เออ ไปถอดล้างตอนไหน เอาเลยเพื่อน เอาเลย น้ำตาลเป็นพัสดี เราก็ข้ามไป น้ำตาลเป็นพัสดีนะ ชนะแน่นอน เชื่อใจเรา ผมเป็นจอมตะกร้าเองแหละ กินสีชมพูเข้าไป แต่มันฟื้นได้ไงไม่รู้ โอเค เดาพัสดีไปนะ ม่วง ข้ามไป ผมมีทั้งแดง มีทั้งขาว มีทั้งม่วง โอเค เสมอทุกคน ดีมาก ไอ้ม่วงไม่ช่วยเลยนะ ม่วง <laughs> ม่วงเพื่อนรักไม่ช่วยเราเลยอะม่วงมันหลุดหรือเปล่านะ จริงๆมาแก้เราน่าจะกดโหวตแล้วก็เอาสีชมพู ชมพูมันมันมันนอนตุยไปแล้ว เราน่าจะกดโหวตแล้วเอาม่วงออกนะ เป็นไงล่ะ <laughs> ฮะ เอ็งจะเอากี่รอบ ม่วงเอ็งไม่เดาอ่ะเพื่อน แบบนี้มันเหนื่อยนะ โอเคจ้าวิ่งเลยจ้า วิ่งเลยจ้า ไอเหลืองว่าไงจ้าสีอะไรมามาดิ ตบโหวตอีกแล้วว่ะชมพูจะทำยังไงเดี๋ยวผมให้เดาชมพูให้ได้ม่วงไม่เดาวะ
อืมเอาน้ำตาลไปน้ำตาลไม่ใช่ตะกาวนะน้ำตาลปาดผมอะให้คิวบิดน่าจะยิงแฝงมั้งถ้าให้เดาอะมันโหวตผมสามคนโหวตน้ำตาลสามเอ้ยโหวตผมหนึ่งข้ามสามโหวตน้ำตาลสามอะใครมันข้ามอะใครมันโหวตผมด้วยเอา
เอาแล้วใครมันข้ามวะ
ถ้าสีชมพูชัวร์ก็ไม่รู้อ่ะวิ่งไม่เจอใครอ่ะไปทำ
สีม่วงอะเดาหน่อย
quest อยู่ห้องพยาบาลอ่ะ
คอยม่วงเดาอยู่เนี่ย
แบ็คมันตายยังวะ
โอ้ยชมพูยังดูรูปเกมไม่ออกอีกเหรอเกมเนี้ยเขาไม่เชื่อชมพูกันแล้วความเชื่อใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะชมพูโหวตเขียวออกใครเขาจะเชื่อชมพูล่ะไอชมพูเป็นพัสดีนะเพื่อนชมพูเป็นพัสดีถ้าตัวแฝงยังอยู่ก็เดาทีชมพูคนโกหก <laughs> ขอโทษชมพูด้วยนะมันจำเป็นจริงๆต่อเกมนี้ข้ามไปเพื่อน อันแน่เท่ากันอีกแล้วสีม่วงนี่ก็โหวตชมพูจังเลยเยี่ยมไปเลย <laughs> แต่ม่วงไม่เดานะเราต้องจัดการม่วงแล้วจริงๆจัดการสักตัวแล้วก็กดโหวตเลยเกมไม่ได้จบนะไม่งั้นก็อยู่แบบนี้แหละ ผมปิดไอ้นี้ไม่ได้ไงปฏิกรณ์นะ ไอ้นี้ก็จะล็อกผมไม่ได้เลย อ่ะจะล็อกยังไง ผมไม่ยอมโดนล็อกแน่นอนเกมมันมาขนาดนี้แล้วเอาจริงๆเลย ถ้าโดนล็อกเราก็เสร็จอะทุกคน เสร็จแน่นอนแต่เพื่อนเรามันไม่ทำงานเลยนะ สีม่วงถูกพัสดีอะไรเนี่ย โอเคลาก่อน ลาก่อนนะ เมื่อกี้สีม่วงถูกพัสดีล็อกอะไรวะ อ๋อสีม่วงไปแล้วโอเคเพื่อนตอนนี้เหลือแค่จอมตะกะและจอมตะกะเป็นสีน้ำเงินแน่นอนเพราะว่าชมพูเป็นพัสดีเมื่อกี้ชมพูล็อกแฝงนะโอเคนะโหวตสีน้ำเงินไปเป็นไงล่ะชมพูผมบอกแล้วคำพูดที่ไม่น่าเชื่อถือมันบอกใครเขาก็ไม่เชื่อหรอกเพื่อนเองต้องทำใจนะ
อ่ะคืออย่างนี้นะไอ้น้ำตาลอ่ะมันปาดหมอเว้ย
โอเค โอเค
น้ำตาลมันโดดท่อด้วยแหละกูเริ่มชัดละ
เยี่ยม <laughs> มันยากละเพื่อน
ผมล็อกสีม่วงนะแล้วมันขึ้นว่าดำเนินการโดยคุณอ่ะ
เยี่ยม
ไม่ตะกะก็แฝงอ่ะแล้วแต่ลูกเรือจะเชื่อนะ
มันไม่มีลูกเรือแล้ว
ถ้าโดนทันถ้าทันเอวะถ้าคิวบิดยิงแฝงก็ก็แพ้สามสองนะ
โหวตน้ำเงินเลยโหวตน้ำเงินไม่งั้นเกมจบไปแล้วแสดงว่าน้ำเงินเป็นจอมตะกะนะ ชมพูนี่ก็ขอโทษด้วยนะเพื่อนชมพูไม่มีพวกเลยอะขอโทษนะเพื่อน มันก็เหมือนนกไม่มีขนนะคนไม่มีพวกมันก็ไม่ชนะแน่นอนในเกมนี้โอเคทุกคนนักล่าประมาณนี้รู้สึกว่าตานี้เราจะใช้ กลอุบายมากไปหน่อยนะเดี๋ยวไว้ตาหน้าละกันจะเอาจริงไปครับจัดไปด้านนี้ไม่ใช่หิมะนี่ว่าเป็นด้านดาวอังคารนะ เราสีขาวซะด้วยรู้สึกว่าจับสีขาวทีไรเป็นแฝงแน่นอนมั่นใจเลย สีขาวเนี่ยตัวดีเลย ความมืดบังตาทำให้สีขาวเปลี่ยนแปลงเอาเรื่อง เรียบร้อยเรียบร้อยเอาวิ่งไปดีแล้วนะเอาวิ่งไปดีแล้วด้านใหญ่ด้วยมันจะได้ตามหาง่ายๆวันนี้แหละคือวันของเรา สีขาวเป็นกับสีม่วงอีกแล้วตามเมื่อกี้ก็สีม่วงใช่ป่ะ ใช่แหละ ใช่ไว้ก่อนนะครับ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ฉันบอกว่ารู้ไว้ก่อน สีม่วงไปดินี่มันตัวข้าเฮ้ย สีม่วงนี่มันของข้าเฮ้ย สีม่วงนี่มันของข้าเองไปหาตัวอื่นสิ แม่ อ่ะเราล็อกใคร ล็อกเหลืองนะ ตามหาเหลืองเลย เรียบร้อยไอ้ม่วงกดโหวตว่ะมีสองศพซะด้วยทำไมหน้าจอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันขึ้นมาข้างหนึ่งสีแดงเหรอโอเคโหวตสีแดงไปเลยสีแดงป้าใช่ไหมแต่เมื่อกี้จริงๆน่าจะคอยหมอนะแต่มันมีไว้เกแจ็คไงก็จริงแหละเห็นโคตรชัดเลยเหรอไอแดงจะแก้ตัวยังไง
คุ้น เหมือนคุ้นๆเคยเห็นมาก่อนเลยไปฟังแล้วเคยดูด้วย
เบาๆเบาๆถ้างั้นก็โหวตแดงไปไอเหลืองไอเหลืองไม่ได้เป็นแน่ไอเหลืองอยู่ห้องไฟผมเห็นอยู่ไม่เห็นได้ไงมันล็อกเหลืองเมื่อกี้จัดไปม่วงนี่ก็เอาแดงเลยข่าวคนดีซะด้วยโอ้โหเพื่อนเองชงมาอย่างนี้มันไม่โหวตผมก็ก็ดีแค่ไหนแล้วโหวตแดงกันเต็มเลยสีเหลืองนะสีเหลืองก็ร่วมด้วยกับสีม่วงลาก่อนนะสีแดงอาหวังปรากฏตัวโอ้โหชื่อ แดงไม่ใช่อ่ะ ไอ้ม่วงเอ้ย ไอ้ม่วงมันปาดแล้วมันกดโหวตเลยเหรอวะเมื่อกี้โอ้โหใจมันใช้ได้นะจริงๆ ปาดแล้วกดโหวตเลยนะ แล้วแล้วก็มาบอกว่าตัวที่ตัวเองก๊อปสี่ไปปาดนี่นะไอ้ม่วงเอ้ย เองเล่นแบบนี้ ใครจะเล่นกับเองเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปปาดสีที่มันล็อกเป้าไว้นะ อันแน่ มีย้อนโอ้โหย้อนกี่วิวะ แปดวิอะมั้งเนี่ย โอเคเพื่อนปาดอีกแล้วปาดแล้วกดโหวตอีกแล้วเยี่ยมไปเลย ไม่แบ่งผมเลยเออผมว่าเมื่อกี้เราบอกว่าแดงปาดอะแต่ไอเหลืองบอกว่าแดงปาดแต่แดงไม่ได้เป็นนะเหลืองเจ้าเวลาเหรอผมไม่อยากจะโหวตเหลืองออกอะก็เมื่อกี้แดงมันไม่ได้เป็นนะเองจะมาบอกว่าแดงปาดมันไม่ใช่อะแต่เป็นเจ้าเวลาก็ควรจะเก็บไว้นะตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าใครปาด
เออเรื่องไปมั้ง
เอาเหลืองไปเลยย้อนก็ย้อนเถอะแดงบอกเหลืองอ่าไอ้ม่วงนี่พูดเก่งอย่างวะไม่ใช่พูดเก่งดิพิมพ์เก่งจังวะจัดไปโหวตก็โหวตมาผมเต็มที่อยู่แล้วโหวตเจ้าเวลาออกถือว่าดีมากโอ้โหลูกเรือ <laughs> ลูกเรือตานี้มันฟังไอ้ม่วงกันจังเลยผมก็แจมผมก็ใส่ไฟไปหน่อยนะ ฟังไอ้ม่วงผมก็โยนไฟใส่ไปหน่อยให้ไฟมันลุกโชนเขาก็โหวตกันเต็มเลยดีมาก จบเกม
ป่วยจริงเลย
โอ้ย
ลูกเรือตานี้มันสุดยอดจริงๆเลย เรียบร้อยนักล่าจริง ด้วย
They should have run away.
ฉันคือนักล่าค่าหัว skin epic ซะด้วยไม่ธรรมดาแน่นอนแต่ถ้าปกติผมเล่นสามตัวนี้ผมจะเลือกหมอผีนะเพราะว่าหมอผีผมเล่นง่ายฟ่าอันนี้ความคิดส่วนตัว แต่วันนี้เรามาเล่นนักล่าไงเป็นกับข่าวนะครับโอ้โห จริงด้วยข่าวนี้ เป็นคนดีแน่นอนปิดไฟเลย เราล็อกเขียวนะ เมื่อกี้มังกรเหมือนเรารู้จักเลยเกมที่แล้วเปล่าวะ ไม่แน่ใจครับ ลาก่อนนะเขียว เราไปตามหาห้องไฟต่อเลย เผื่อได้สักตัวนะ โอเค ลาก่อนมิ้น ได้สักตัวสองตัวก็ดีนะทุกคน ลาก่อนนะจ๊ะ กดโหวตไปแล้ว ไม่มีใครเห็นเราใช่ไหม เรียบร้อย ไม่น่ามีใครเห็น เออ เจอศพที่ไหนเหรอครับ ผมไปเปิดไฟนะครับผม โอเค ปลอมเสียงหน่อย เพื่อให้เกมมันเล่นง่ายขึ้นนะ
เดินมาเจอศพกับสีน้ำตาลอ่ะเออน้ำตาลน่าจะไม่ใช่อ่ะ
อ่าเดินมาเจอสีน้ำตาลนะ
ไปเปิดไฟหรือไปปาดแล้วหนีวะเฮ้ย
ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่
สีส้มเป็นคนดีนะฮะตาเนี้ย
ฉันเป็นอะไรดี ผู้กล้าหาญละกัน
เอาสีทับทิมไปทับทิมแดงเป็นแสงไม่ใช่ผู้กล้าถ้าทับทิมแดงไม่ใช่กูให้โหวตกูเลย
มั่วแล้ว แล้วมันจะพิสูจน์ยังไงว่าทัพทีมแดงไม่ได้เป็น ทัพทีมแดงมีรูดบัตรด้วยนะ
จบเกมให้กูให้ด่าพ่อเลยจบเกมกูให้ด่าพ่อเลยถ้าทับทิมแดงไม่ใช่ให้ด่าพ่อเลย
งั้นด่าก่อนได้ไหม งั้นด่าก่อนได้ไหม ตัวแฝงก็พูดอย่างเงี้ย
ใช่เอาทับทิมแดงไม่ใช่ด่าได้
งั้นด่าก่อนได้ไหม โอเค เราจะไม่ด่าใครนะ
ไม่ได้ต้องรอจบเกมก่อน
ใจเย็นนะ
เอ็งโหวตมั่วจัด
รายงาน
โอเค ข้ามไปก่อน เฮ้ย ผมว่าโหวตผมแน่เลย
ไม่มั่วนะเพราะว่ากูรู้ไงมึงเป็นกับไอ้สี
โอเค เป็นกระซีไหน เป็นกระซีไหน โดนโหวตเลยเนี่ย ไม่มีข้อมูลเลยม่วงอ่ะ ให้ตายเถอะ โอเคทุกคน ตาสุดท้ายเนี่ย ผมปาไปสองนะ ฝากเพื่อนแบกด้วยละกัน โอเค เราปิดปฏิกรณ์ช่วยละกันนะ สักหน่อย อ่ะ เพื่อนปิดแล้ว ฝากเพื่อนด้วยละกัน ผมออกแล้ว โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับนักล่า เมื่อกี้ไม่สมเหตุสมผลเลย แต่ไม่เป็นไร ผมว่าเราต้องใช้กลอุบายให้เยอะกว่านี้นะ เหมือนตาที่หนึ่งกับตาที่สอง ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไป ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.